ครับ ก็ จะมาอัปเดตจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอาการนะครับผม Jazz GK ปีสองพันสิบสี่ นะครับ ที่หลายๆคนคงมองว่า เฮ้ย เกียร์พัง เฮ้ย เอ่อ วิ่งไม่ออกนะครับ ต้องเป็นเกียร์แน่ๆเลย ต้องเป็นอาการนี้แน่ๆเลย ต้องซ่อมเกียร์ศูนย์นะครับ ประเมินราคามาประมาณแสนกว่าบาท ศูนย์นะครับ ประเมินราคามาแสนกว่าบาทขอโทษนะครับ มีเสียงอ่าพอดีผมขึ้นทางด่วนอยู่ นะครับ พอดีรถน้องผมเนี่ย ไม่ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์ ไม่จะวิ่งมาเก้าหมื่นกว่าโล นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ถามเรื่องจริงแล้ว ตัวแจ๊สเองอ่ะ เกิดได้ทุกอาการ ไม่จำเป็นต้องว่าเลขไมล์เก้าหมื่นเลขไมล์แสนห้าเลขไมล์แสนสองเลขไมล์เจ็ดหมื่น เกิดได้ทุกอาการครับ อยู่ที่การขับขี่นั้นๆนะ เดี๋ยวก่อนขออนุญาตนะครับ อยู่ที่การขับขี่นั้นนะเจ้าของจะดูแลประมาณแค่ไหน ส่วนของด้านตัวน้องผมเองเข้าศูนย์ตลอด เพราะว่าตัวน้องชายผมนี่เขาไม่มีความรู้ทางด้านเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์หรือระบบกลไกรถยนต์ นะครับ ก็คือขับเป็นอย่างเดียว แล้วก็อย่างที่แจ้งครับ ถ้ามันจะมีการสั่นๆนิดนึงนะครับพอดีขับรถด้วยรีวิวไปด้วย นะครับ การแก้ไขแรกๆควรนะครับ หาไปหาช่างที่ชำนาญการจริงๆ ที่วิเคราะห์เกี่ยวกับ รถยนต์ นะฮะ อย่างคันนี้ที่ผมเจอมีโค้ด ไฟ เซ็นเซอร์ speed <coughs> ล้อหน้าซ้ายครับ มันมีปัญหาทำให้ไฟ เอ บี เอส การลื่นการถลายไฟรูปพวงมาลัยโชว์ ถามว่าเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรทำไมต้องมันต้องโชว์ขนาดนั้น ตัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส เนี่ย เอ่อมันจะไปจับเกี่ยวกับเอ่อตัว speed เกี่ยวกับล้อความเร็วล้อทำให้ไปฟ้องระบบ เอ บี เอส สั่งการเหมือนกับ เอ บี เอส ทำงานบกพร่อง นะครับ จริงๆแล้วมันมันมัน มันก็ควรจะเปลี่ยน แต่ตัวนี้ศูนย์ฟันธงมาว่าเป็นตัวที่เป็นตัวปั๊ม เอ บี เอส เสีย ซึ่งผมมองแล้วมันไม่ใช่ ผมทำเรื่องเกี่ยวกับรถมือสองมา สิบสอง ปี ผมเป็นฝ่ายประเมินราคาของบริษัท ผมเจอรถที่ค่อนข้าง เสียหาย หลายๆรุ่น ต้องบอกครับ ประสบการณ์มันเลยทำให้ผมผ่านมาแล้วค่อนข้างวิเคราะห์ได้ชัดเจนนะครับ การแก้ไขหลักๆอย่างที่บอกครับ ช่างอ่ะจะมีเครื่องจับโค้ดนะครับ จะวิเคราะห์อาการของตัวอะไร เดี๋ยวลงในคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะบอกว่าอาการรถน้องผมมันจะมีโค้ดอะไรโชว์บ้าง และควรแก้ไขยังไงนะครับ อย่างตัวนี้ผมมาลองขับ นะฮะ ปกติเลยนะครับ ผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ไป ผมเปลี่ยนระบบที่มันเขียนว่า พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ก็คือระบบหัวฉีดนะครับ ของรถยนต์ ผมได้ทำไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีระบบของเอ่อ ตัวโซลินอยด์เกียร์ ฟ้องเป็นโซลินอยด์ A นะครับ แต่ควรควรนะครับ ควรจะเปลี่ยน คู่ นะครับ ไม่ควรจะเปลี่ยนตัวเดียว แล้วก็ช่างจะถอด ตัวโซลินอยด์ออกมาแล้ว ให้เขาเปลี่ยน กรองเกียร์เลย เพราะผมบอกเลยมันเป็นหัวใจหลักของเกียร์ การกรองน้ำมันการอะไรของเกียร์เนี่ย คุณไม่สามารถเปลี่ยนบ่อยๆ หรือทำอะไรบ่อยๆได้นะครับ คือถ้าช่างทำปุ๊บคุณให้เปลี่ยนไปเลย กรองเกียร์ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นไงถึงทางด่วนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม นะฮะเราจะมาเล่ากันต่อ ซึ่ง อ่าอย่างที่แจ้งไปผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์ speed ล้อหน้าซ้ายไป ผมเปลี่ยนระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ไป นะครับ ผมเปลี่ยนหัวเทียนไปสี่หัว ก่อนที่ผมจะทำระบบเกียร์ นะครับ ผมวิเคราะห์ระบบเบื้องต้นก็คือจุดที่ มันจะสามารถทำให้เกียร์เนี่ยไม่สามารถทำงานได้ก่อน นะครับ แล้วผมก็ค่อยๆแก้ไปในจุดที่มันพีค นะฮะ โดยจุดสุดท้ายอ่ะผมไปเช็คช่างไปเช็คระบบมาให้ผมมันเป็นที่โซลินอยด์เกียร์ เป็นตัวโซลินอยด์ตัว A มันมีตัว A กับ B นะครับ พอเสร็จแล้วคราวนี้ ผมก็ได้สั่งช่างไปเลยให้เปลี่ยนไปทางด้านตัวโซลินอยด์ เอ บี เลย แล้วเก็บในส่วน B ไว้นะฮะ อ่าแล้วพอเสร็จแล้วคราวนี้ผมก็ได้สั่งให้ช่างอ่ะเปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์เลยนะครับ เพื่อจะให้น้ำมันเกียร์มันใสตลอด แล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์ตลอดนะครับ เนี่ยรถขับปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะเทสวันหนึ่งนะครับผม แล้วบอกเลย ที่ฟันว่าสูทำไปตัวนั้นมาสามพันกว่าไอ้สามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าหรืออะไร ลองเช็คระบบคร่าวๆง่ายๆตามผมก่อน หาช่างที่ชำนาญการจริงๆจับระบบโค้ด นะครับของรถยนต์ ว่าเป็นส่วนบกพร่องของตัวระบบไหนถ้าช่างคนนั้นทำงานคือทำงานมาชำนาญการจริงๆหรือว่าทำงานมานานเขาจะวิเคราะห์อาการออกครับ ไม่ใช่ว่าผมทำเกี่ยวกับเต็นท์รถทำเกี่ยวกับธุรกิจรถมือสองแล้วผมต้องเก่งไม่ใช่นะครับทุกคนทำได้ เพราะมันเป็นเงินของคุณ มันเป็นค่าใจใช้จ่ายของคุณ เขาจะบอกมา สามพัน ห้าพัน มันเป็นคอร์สของเราหมดรถคันนี้เบ็ดเสร็จแล้วทำไปเบ็ดเสร็จ อยู่ สองหมื่น ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท นี่คือเบ็ดเสร็จทุกบาทเลยนะครับอะไรผมเบิกเองนะครับ เบิกโดยผ่าน dealer ที่ผมดีลอยู่ก็คือร้านอะไหล่นะครับ เป็นอะไหล่แท้ทั้งหมด นะครับหัวเทียนผมเบิกของแท้เลย นะครับค่าตัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส รวมหัวเทียนถ้าเบิกศูนย์อยู่ สี่พันแปดร้อย กว่าๆผมเบิกมาเบ็ดเสร็จหัวเทียนด้วย พร้อมไอ้นั่นด้วยเบ็ดเสร็จละ สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า บาท นะครับ ไอ้นี่คือหัวเทียนกับเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะ หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ถ้าท่านไปวิ่งเชียงกง จะเจอร้านนะครับจะเจอร้านนะครับ ให้เบิกสี่หัวไม่ขายแยกของผมพอดีช่างของผมเขาดีลได้เขาคงดีลงานกันมานานผมไปซื้อมาหัวพันสองนะครับอาจจะมีถูกกว่านี้เปล่าผมไม่รู้แต่ว่าช่างแจ้งมาในจุดนี้ผมคิดว่าราคาผมรับไหวในบางจุดผมดูด้วยว่าตัวเองรับไหวไม่ไหว นะครับ แล้วก็ตัวโซลินอยด์เกียร์เนี่ย ช่างได้มาในราคา แปดพัน โดยที่มาถอดใส่เองนะครับต้องบอกก่อนมาถอดใส่เองนะครับเขาไปขอซื้อต่อร้านจากพรรคพวกเขามานะครับ แล้วก็ ผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นข้อมูลที่ที่ดีสำหรับที่แจ๊สในคำว่าเกียร์พวก ซี วี ที ที่เราควรจะรู้ไม่ว่าจะเป็นแจ๊สจะเป็นระบบอะไรหรือว่ายังไง ที่มันเป็นระบบ ซี วี ที ควรรู้ นะครับ ไม่ใช่ว่าทางศูนย์แจ้งมาหรือทางช่างแจ้งมาเท่าไหร่คุณต้องทำคุณต้องศึกษาก่อนนะครับแล้วค่อยๆวิเคราะห์ไปหาในจุดส่วนนั้นไปจริงๆแล้วผมบอกได้เลย Google Search ได้หมดครับราคาตัวนั้นเท่าไหร่ราคาตัวนี้เท่าไหร่ นะครับ อยู่ที่อยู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 ่ที่ดุลพินิจของช่างแล้วว่าเขาจะบวกเรื่องค่าอะไหล่เราเท่าไหร่ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะฮะพยายามจะทำให้ได้เลย พยายามจะทำรถหลายๆรุ่นนะครับเพราะผมอยู่กับเต็นท์รถมือสอง ถ้ามันมีอาการอะไรที่ ผมได้จับงานเองได้แก้ไขงานเอง ผมจะแจ้งให้ทราบแล้วก็จะลงช่อง YouTube ให้เป็นความรู้ตลอด นะครับผมแล้วก็ใครนะครับผม หากมีปัญหาในรถรุ่นไหนถ้าผม รู้หรือสามารถแก้ไขได้ ลองปรึกษาผมได้ครับผ่านช่องทาง YouTube นี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ